เฮ้ย นี่แกมาทำอะไรที่นี่วะ
แทน คือ พอเขาโดนไล่ออกจากบ้านอ่ะฉันเลยให้มาค้างที่นี่พ่อเขายึดรถกระบะไปแล้ว
<laughs> อ้าว กลายเป็นผู้ดีตกอับไปซะแล้วเหรอครับ
แทน
มึงนะมึงได้ที่เอาใหญ่เลยนะมึงอ่ะเอาไงได้ที่เอาใหญ่เลยนะมึงอ่ะ
คุณ อยู่เฉยๆเดี๋ยวฉันเคลียร์เอง
ไม่ต้องเคลียร์ไม่อยู่ก็ได้บ้านมึงอ่ะกูบอกเลย
เอองั้นก็ออกไปเลยใครบอกให้อยู่
แทนใจเย็นๆฟังฉันอธิบายก่อนได้ไหม
ไม่ต้องอธิบายผมบอกแล้วบ้านมึงตกกระปรกกูไม่อยู่ก็ได้บ้านมึงเดี๋ยวกูเดินออกเลย
พอช
ครับ กูไม่อยู่ก็ได้บ้านมึงตกกระปรก
ขึ้นบ้าน
ได้ครับ
ไม่ นี่เป็นบ้านฉันนะเว้ย
แทนฟังไมค์เขาพูดก่อนเถอะ
พอชเขาลำบากจริงวันสองวันนี้แกก็ดีกับเขาหน่อยไม่ได้หรอ
นี่แกตัดสินใจเองเลยอีกแล้วเหรอ นั่นก็เสื้อฉันนะเว้ยนี่บ้านฉันนะเว้ย
แล้วจะให้ทำยังไงจะให้เขาถอดเสื้อผ้าเดินในบ้านเหรอเขาไม่มีเสื้อผ้า
เอามันลงมาเลยกลับไปเลยตอนนี้เลย
เดี๋ยวก่อนได้ไหมอีกวันสองวัน
ฮะ ขอน้ำหน่อย ขอน้ำหน่อย
เออโอเคโอเค จะทำตัวดีพอใจยัง
ไม่ใช่แค่ดีแกก็ผูกมิตรกันไว้ดิถ้าแกกับพอทะเลาะอยู่ทุกวันอย่างเงี้ยฉันจะประสาทแดกแล้วนะ
นี่คุณผู้หญิงข้างบนใครอ่ะ
นี่มันเรื่องของบ้านฉัน แกไม่ต้องมายุ่ง
แค่ถามเฉยๆโกรธทำไมวะ เขาบอกเขาหิวน้ำ
มันไม่ใช่ธุระของแกไงถ้าจะอยู่บ้านนี้ก็เคารพกันหน่อย และอีกอย่างหนึ่งอย่าไปยุ่งกับห้องนั้น เมื่อกี้แกพูดว่าอะไรนะ
พอชเมื่อกี้พูดว่าอะไร
เขาบอกว่าถามเฉยๆมันจะโกรธทำไม
ไม่ใช่ หลังจากนั้น
ผู้หญิงข้างบนหิวน้ำ เฮ้ย อะไรอ่ะ